ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม โดม นะครับ วันนี้จะมา รีวิวไม่ใช่ว่ารีวิวหรอกเอามา
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。
รีวิวตู้แล้วกัน ตู้ patch 2.3 ครึ่งหลัง
ヒルチャールのお姉さんが看病
ก็สำหรับตู้ patch 2.3 ครึ่งหลัง ว่า เป็น ไอ อาทารากิอิโตะ ไอ ที่แม่ง ใจเกเรสุดๆไปเลย ส่วนตัวสีดาวก็จะมีเซียงหลิง บาบาร่า แล้วก็โกโร่ตัวใหม่นะ ส่วนตัวอาวุธ ก็จะเป็นสกายวอร์ดฮาร์ปกับ เรดฮอนสโตน เทรเชอร์ถ้าอ่านผิดการถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนสีดาวก็เป็นประมาณนี้เลย ก็จะมีว่า ก็จะมีประมาณนี้แหละ ไม่พูดดีกว่า อ่านไม่เป็น ก็ แล้วก็จะไปทดลองอาทารากิอิโตะ ก็จะไปทดลอง quest นี้ใกล้จะหมดแล้วนะ เหลือ5วัน แล้วก็มี quest ตำนานมาใหม่ก็เป็นของอิโตะแหละ quest อันนี้เลย quest ชื่ออะไรอ่ะ นี่แหละ ก็จะเป็น quest ตำนาน ของอิโตะ ไปทดลองดีกว่า มือหนักนะต้องเร็วๆ เพราะว่ามันเพิ่งเข้าตอน5 โมงของวันนี้เลยนะคน ผมก็อาจจะมาถ่าย delay หน่อย โอ้ ตีธรรมดาก็เป็นประมาณนี้เลย ส่วน skill E ควาย ล่อไป เต้นด้วยสุดยอดไปเลย ส่วน stat ก็จะ ดาบก็เป็นนี่คือดาบใหม่นะเพิ่มพลังป้องกันก็คือดาบส่วนตัวมันเลย แล้วแต่ก็น่าเนี่ยนี้น่าจะดีสุดแล้วมั้ง กลุ่มดาวก็เป็นประมาณนี้ไปแบบเร็วๆเลยใครอยากดูก็หยุดได้ก็หยุดได้นะครับ เป็น นี่เลย ulti ก็จะ เหมือน ulti โนเอลอะคล้ายๆ ulti โนเอล ไปแบบเร็วๆ ไปลอง มันเหมาะกายภาพเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อยากเล่นนะ ตีธรรมดาก็จะเป็นการเก็บ stack นะทุกคน วิธีการใช้ stack ก็คือกดคลิกซ้ายค้าง นี่ ถ้าไม่มี stack ก็จะทุ่มเฉยๆนะครับทุกคน เก็บ stack ก็วัวนี่ก็ใช่ช่วยเก็บ stack นะ นี่เลย ถือว่าแรงมากนะวัว ไม่มี stack ปัน ปันธรรมดา ก็คือคล้ายๆยูล่าเลย แค่เป็นธาตุหิน แรงมาก ทีละหมื่น ก็คือโนเอลเวอร์ชันอัปเกรดเป็น5ดาว ข้อสรุปของมันเลย คลิกซ้ายค้างนะ บอกไว้ก่อน คลิกซ้ายค้างเป็นการใช้ stack ที่ตัวเองเก็บมา ได้20 Primogem ฟรีด้วย ทุกคน แล้วอย่าลืม คนที่ลืมนะ วันนี้วันสุดท้ายมั้ง คิดว่านะ ไปรับที่ ซองจดหมายด้วย มันได้ 1,600 Primogem 10 โล นี่เลย ไปรับด้วย ไปรับด้วย มันเคยแจกแล้วรอบหนึ่ง ก็คือมันได้รางวัล Best Game
様が出たら 日光浴。
of Year of the Year มันเลยมาแจก หมีดีใจไง ไปลองโกโร่ นี่เป็นตัวสีดาวในตู้อีโตะนะครับ ใช่โกโร่ มันจะเป็น ลืมดู ธนูที่มันให้มาก็เป็นไฟวาเนียส แต่ก็ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า แปลกใหม่ กลุ่มดาวก็แต่ประมาณนี้ ใครอยากทำให้คนโหดก็ปลด6ไปเลย นี่มัน skill ก็คือ buff ธาตุหินเลย buff พลังป้องกัน ไออัลเบโด อีโต โนเอล ใช้ได้โกงแน่นอน จะประมาณนี้ วาง buff มีหนึ่งกวง
取るに足らないわ。
มาปัด ก็จะแรงขึ้น พอประมาณเลย
その命いただいたわ。
これ。この瞬間、
เฮ้ย มีโนเอลด้วย
お前。
岩の重さは安心できます。騎士の風格に気をつけます。
นี่เลย ก็เอาโนเอลเป็นสายอะไรเนี่ยทำไมเบาพอ โนเอลไม่ใช่ C6 หรอ เสียใจแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆเป็นเน็ตเลย แรงนะ buff ธาตุหิน
さようなら。無駄な努力をやめたら。
buff อะไรไม่รู้อะ คนจากที่คนอ่านนั่นแหละ อาจจะเล่นแต่ไม่ค่อยรีวิวดีเท่าไหร่นะขออภัยด้วย
任せてください。メイドの礼儀に気をつけます。
รีวิวแบบลวกๆ
すまんすまん。
その命いただいたわ。
และสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม Like Share Subscribe ด้วย ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยลงคลิปบ่อยก็ขอโทษด้วยนะทุกคน ก็ไปละ คลิปนี้อาจจะมึนๆหน่อย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお姉さんが看病して。
จุ๊บจุ๊บ